สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะมาเล่าชีวิตสมัยวัยรุ่นของฉัน ตามที่หลายคนอาจจะเคยรู้มาบ้าง ที่บ้านของฉันขายอาหารตามสั่งค่ะ วัยเด็กของฉันจึงต้องช่วยแม่ขายอาหารตามสั่ง อยู่ที่บ้านทำกับข้าว เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟอาหาร วนเวียนไปแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะไปโรงเรียนก็ตาม ตอนเย็นกลับมาฉันก็ต้องมาช่วยเหลืองานที่บ้านค่ะ แม่ของฉันทำกับข้าวอาหารตามสั่งอร่อยมาก ลูกค้าเนี่ยมาติดกันตึมเลยนะคะ เรียกได้ว่าที่ร้านฉันขายดีมากๆซะเลยค่ะ ฉันก็ชอบนะคะ บางครั้งฉันก็แอบที่จะจิกเงินแม่บ้าง เพราะว่าฉันทำงาน แม่ให้ค่าแรงแค่ค่าขนมที่ไปโรงเรียนเองค่ะ บางครั้งเวลาที่ฉันอยากได้อะไร ฉันก็ต้องมาอาศัยจิกเงินตรงนี้ของแม่นี่แหละค่ะ แม่ก็ไม่เคยรู้หรอกนะคะ แต่ฉันคิดว่าถึงแม่รู้แม่ก็คงจะให้ละค่ะ เพราะฉันนั้นทั้งช่วยแม่เตรียมเนื้อสัตว์ เตรียมผัก แล้วก็เสิร์ฟด้วยนะคะ บางครั้งลูกค้าก็ให้ติปฉันด้วยค่ะ เพราะว่าเขาบอกฉันว่าฉันเป็นเด็กดีช่วยแม่ แบบนี้พวกเขาจึงเอ็นดูฉันกันมากๆเลยค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะ บางครั้งฉันก็ต้องตื่นไปตลาดกับแม่ตั้งแต่ตีสามตีสี่เลยล่ะค่ะ ฉันชอบมันสนุกดีนะคะ ฉันไปตลาดตั้งแต่เช้าก็จริงค่ะ แต่ฉันต้องกลับมาให้ทันอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปโรงเรียนค่ะ ฉันก็มีเพื่อนที่สนิทกันอยู่ ส่วนมากเพื่อนของฉัน พ่อแม่เขาก็ทำอาชีพค้าขายกันค่ะ แต่ไม่ใช่ที่จะขายอาหารเหมือนบ้านของฉันหรอกนะคะ บางคนก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะ บางครั้งเพื่อนๆของฉันก็แอบสั่งข้าวกล่องให้ฉันนำมาขายที่โรงเรียนด้วยค่ะ เรื่องนี้ทำฉันปวดหัวมาก เพราะว่าคุณครูไม่อนุญาตให้นำของมาขายที่โรงเรียนได้ค่ะ ฉันเกือบจะโดนเรียกผู้ปกครองเพราะเรื่องนี้ แต่เพื่อนๆของฉันก็เข้าใจค่ะ ทยอยสั่งกัน ฉันสนุกสนานมากเลยทีเดียวค่ะ แต่คนที่ฉันสนิทด้วยที่เป็นเพศชาย ก็น่าจะเป็นแค่โป้งคนเดียวค่ะ บ้านของโป้งเปิดร้านขายแก๊สค่ะ ฉันจึงเป็นลูกค้าที่โป้งมาส่งแก๊สให้บ่อยที่สุด เราจึงรู้จักกันตั้งแต่ก่อนที่จะมาเรียนหนังสือแล้วค่ะ เขาอยู่ละแวกบ้านฉัน เวลาที่พ่อของเขามาส่งแก๊สให้ที่บ้านของฉัน เขาก็มักจะมาด้วยค่ะ จนกระทั่งตอนนี้ เราก็โตพอที่เขาจะมาส่งแก๊สได้คนเดียวแล้วค่ะ เรียกได้ว่าบ้านฉันเป็นขาประจำที่เขาจะต้องมาส่งตลอดเวลาเลยค่ะ บ้านเขาเป็นบ้านคนจีนค่ะ โป้งจึงมีลักษณะท่าทางที่ค่อนข้างตี๋ค่ะ ผิวขาว ฉันชอบเขามากนะคะ แต่ก็เจ็บไว้ในใจค่ะ ไม่อยากจะบอกออกไป กลัวว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบฉันขึ้นมา คิดกับฉันแค่เพียงเพื่อน ความสัมพันธ์ของเราก็คงต้องจบลง และเขาก็คงจะไม่มาส่งแก๊สที่บ้านฉันอีกเป็นแน่เลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านเขามีลูกน้องหลายคนค่ะ แต่เขาก็เลือกที่จะมาส่งแก๊สให้ที่บ้านฉันด้วยตนเองเลยนะคะ แม่ฉันชอบโป้งมากเลยค่ะ เพราะเขาดูเป็นผู้ชายที่ขยันขันแข็ง และสำคัญ เขาเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากเลยค่ะ ฉันซึ่งเรียนหนังสืออ่อน จึงชอบชวนโป้งให้มาติวหนังสือที่ร้านค้าของแม่ฉันประจำเลยค่ะ เขาชอบมาทำการบ้าน และแม่ของฉันก็จะทำอาหารให้ทานตอนเย็น กลายเป็นว่าพ่อแม่ของโป้งและแม่ของฉันสนิทกันไปโดยปริยายค่ะ ฉันชอบบรรยากาศมาก ฉันรู้สึกว่าเหมือนผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ส่งเสริมให้เรารักใคร่ชอบพอกัน ผิดแต่เพียงโป้ง เขาดูเฉยชากับฉันนิดหน่อย ฉันเลยไม่มั่นใจว่าเขาชอบฉันบ้างหรือเปล่า ฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจในหน้าตาของตัวเองอยู่นะคะ ว่าฉันเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี อีกทั้งรูปร่างยังสูงโปร่ง แต่ฉันไม่ค่อยได้แต่งเนื้อแต่งตัวหรอกค่ะ เพราะว่าฉันได้แต่ช่วยงานแม่อยู่ที่ร้าน ทำให้ฉันไม่มีโอกาสที่จะแต่งตัวสวยๆให้โป้งเห็นสักเท่าไหร่ค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งค่ะ แม่ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด ฉันอยู่บ้านคนเดียวค่ะ วันนั้นจึงตั้งใจที่จะทำอาหารทานเอง พอดีว่าจุดเตาแก๊สแล้วจุดไม่ติด ฉันสังเกต อ้าว แก๊สหมดนี่นา ฉันเลยโทรหาโป้งค่ะ ให้โป้งช่วยนำแก๊สมาเปลี่ยนให้หน่อย ตอนแรกโป้งเข้าใจว่าเป็นแก๊สที่ร้านขายของ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าที่บ้านฉันนั่นแหละที่เป็นร้านขายของ เพียงแต่ใช้หน้าบ้านในการขายของเท่านั้นเอง เขามาส่งแก๊สอย่างคุ้นเคย และถามฉันว่าทำไมวันนี้ถึงไม่เปิดร้านขายของ ฉันจึงตอบเขาไปว่าวันนี้แม่ของฉันไปทำธุระน่ะ อาจจะไม่ได้เปิดร้านวันนี้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ฉันก็กลับมาแล้วล่ะ โป้งจึงเข้าใจและเข้ามาเปลี่ยนถังแก๊สภายในบ้านให้กับฉันค่ะ ฉันรู้สึกอุ่นใจมากเลยนะคะ เพราะฉันเองเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ฉันคงเปลี่ยนถังแก๊ส ยกถังแก๊ส ทำอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอกค่ะ เขาดูอบอุ่นในสายตาของฉันมากเลยค่ะ เขาดูเป็นผู้ชายที่ฉันสามารถพึ่งพาได้จริงๆค่ะ ตอนนั้นเขาก็เลยถามฉันว่า ฉันทำอะไรกินหรอ ฉันบอกว่าผัดผักทั่วไปเนี่ยแหละ รีบๆทำ เพราะว่าหิวแล้วต้องทำการบ้านอีก เขาจึงบอกว่าดีเลย งั้นทำเผื่อเขาบ้างได้ไหม เขาจะได้นั่งกินตรงนี้เลย ถ้ากลับบ้านไปคงอีกนานกว่าจะได้กินข้าว ฉันจึงทำกับข้าวเผื่อเขาด้วยค่ะ เขานั่งกินกับข้าวที่ฉันทำ และเอ่ยปากชมด้วยนะคะ ว่ากับข้าวที่ฉันทำน่ะ ก็อร่อยเลยนะคะ เข้าขั้นสามารถนำขายได้เลย ฉันเนี่ยยิ้มแก้มบานเลยนะคะ เขาถึงเอ่ยปากชมแบบนี้ ฉันถึงเอ่ยถามเขาออกไปว่า โป้งโป้ง เดี๋ยวเธอมีนัดไปส่งแก๊สที่ไหนหรอ เธอรีบหรือเปล่า พอดีฉันทำการบ้านข้อนี้ไม่ค่อยเข้าใจเลย เธอช่วยอธิบายฉันหน่อยได้ไหม โป้งจึงบอกว่า อ๋อ ไม่มีหรอก เดี๋ยวจะช่วยอธิบายเนื้อหาข้อนี้ให้เอง ฉันจึงดีใจมากที่จะได้อยู่กับเขาเพียงแค่สองคน เอาจริงๆ ใจฉันเต้นตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก เต้นออกมา เสียงดังระรัวออกมาเลยนะคะ เพราะปกติแล้ว ฉันไม่เคยอยู่กับเขาเพียงแค่สองคนแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้กลายเป็นว่า ฉันกับเขาได้อยู่เพียงสองคนในบ้านที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลยค่ะ ฉันรู้สึกหัวใจมันเต้นออกมา เต้นระรัว จนฉันแทบจะเก็บอาการไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าโป้งคิดแบบเดียวกับที่ฉันคิดหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลยกับฉัน ฉันดูท่าทางเขาไม่ออกเลยค่ะ เวลาสอนการบ้านในข้อที่ฉันไม่เข้าใจ เขาดูตั้งใจสอนมาก เลยไม่รู้ว่าเขาได้สนใจฉันบ้างไหม อยู่ๆ ฉันก็หน้าแดงขึ้นมาเลยค่ะ เพียงแค่คิดว่าถ้าฉันบอกเขาไปว่าฉันรักเขา เขาตอบกลับมาว่าเขาก็รักฉัน มันก็คงเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก ฉันหน้าแดงจนเขาถามว่าฉันเป็นอะไร ฉันได้แต่ตอบไปว่า อ๋อ อากาศมันร้อนน่ะ ขออนุญาตไปเปิดพัดลมหน่อยได้ไหม รู้สึกว่าแค่แอร์คงลมแรงไม่พอ ฉันจึงทำท่าทีไปเปิดพัดลม แต่ก็นั่นล่ะค่ะ เมื่อเปิดพัดลมออกมาแล้ว อากาศมันก็เย็นขึ้นค่ะ ทำให้ฉันรู้สึกหนาว จึงเดินไปหยิบผ้าห่มมา และเอามาห่มนิดหน่อย เขาหัวเราะค่ะ บอกกับฉันว่าฉันดูน่ารักดีที่ทำแบบนี้ พอเขาเอ่ยออกมาแบบนี้ ฉันไม่รู้เลยค่ะ ว่าที่เขาเอ่ยออกมา มันเป็นความจริงที่เขาต้องการจะบอกฉัน หรือเขาแค่ชมฉัน ไปเฉยๆแบบผ่านๆ ฉันจึงนั่งเอาผ้าห่มห่มตัว แต่ในใจก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่เขาเอ่ยชมออกมาแบบนี้ ฉันรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะเดินหน้าสานความสัมพันธ์กับเขาต่อมา โป้งเป็นคนน่ารักมาก เขาพยายามสอนการบ้านฉันอย่างช้าๆ พยายามที่จะให้ฉันทำได้จนครบทุกข้อ จนตอนนี้ฉันก็มานั่งเสียใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะการบ้านต่างๆก็หมดลงแล้ว ถึงเวลาที่เขาต้องกลับบ้านแล้ว โอกาสแบบนี้ใช่ว่าจะมีง่ายๆนะคะ ฉันจึงเริ่มตัดสินใจที่จะบอกเขาออกไปในเนื้อความในใจที่ฉันรู้สึกชอบเขา ฉันบอกกับเขาไปว่า โป้ง ฉันชอบนายนะ ฉันไม่รู้ว่านายรู้สึกอย่างไร รู้สึกชอบฉันบ้างหรือเปล่า นายเป็นคนน่ารักดี ถ้าเกิดเธอไม่ชอบฉัน เธออย่าเพิ่งตัดความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนระหว่างเรานะ โป้งงง ทำหน้าไปไม่ถูก และเขาก็พูดขึ้นมาว่า เขาเองก็ชอบฉันเหมือนกัน เขาเฝ้ามองที่จะมาส่งแก๊สบ้านฉันทุกครั้งที่ฉันโทรไปสั่งเขา เขาชอบฉันเพียงแต่เขาไม่กล้าบอก เพราะวันๆฉันช่วยงานของแม่ มีลูกค้ามากหน้าหลายตาเข้ามาแวะเวียนที่ร้านเป็นประจำ เขาจึงไม่รู้ว่าฉันเกิดอาการสนใจชอบใครไปบ้างหรือเปล่า จึงทำให้ไม่กล้าที่จะบอกชอบฉัน เพราะกลัวที่จะเสียความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนของฉันไปเหมือนกัน กลัวว่าฉันจะไม่สั่งแก๊สให้เขามาส่งอีก ฉันเนี่ยถึงกับเขินหน้าแดงเลยนะคะ ไม่คิดว่าต่างฝ่ายต่างก็ชอบกัน ฉันได้แต่คิดว่าฉันเนี่ยผิดเองที่คิดช้าไป ไม่รู้ใจตัวเอง ไม่รู้ใจเขาด้วยค่ะ ว่าเขาเองก็ชอบฉันเหมือนกัน จนถึงตอนนั้น เขาขยับเข้ามานั่งใกล้ฉัน พยายามที่จะเอามือสอดใต้ผ้าห่มมาจับมือของฉันค่ะ ฉันรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้หรือเปล่านะ บรรยากาศแบบนี้ที่มีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้น แต่เขาก็แค่หอมฉันหนึ่งฟอด ฉันรู้สึกหน้านี่แดงไปหมดเลยค่ะ รู้สึกว่าเขาให้เกียรติฉันพอสมควรเลยนะคะ ทั้งที่ในใจของฉันบอกว่ารบกวนช่วยทำมากกว่านี้ได้ไหม บรรยากาศแบบนี้มันไม่ควรที่จะจบลงเพียงเท่านี้เท่านั้นนะ แต่เขาบอกกับฉันว่าเราทั้งสองอยู่กันในวัยเรียนค่ะ เราควรมุ่งมั่นที่จะเรียนต่อไป เขาจะคอยเป็นกำลังใจ และเขาก็จะมาหาฉันบ่อยขึ้นค่ะ จนตอนนี้พ่อแม่ของเขาและพ่อแม่ของฉัน ทั้งสองก็รับรู้แล้วนะคะ ว่าเราสองคนคบหากัน ทั้งสองก็ยินดีปรีดาด้วยค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่าพลาดโอกาสแบบนี้ไปเลย โอกาสที่จะได้อยู่กันสองคน เอ๊ะ นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย คิดไปเองคนเดียวหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าถ้ามีโอกาสแบบนั้น เพื่อนๆจะทำอะไรไหมคะ หรือว่าปล่อยให้มันผ่านไปแบบนี้